สำนักพุทธลงมาจัดการแล้ว นายนายพูดไม่ออกตอบคำถามไม่ถูกสักข้อเดียว นี้หรือที่ว่าเป็นเทวจุติกลับชาติมาเกิดตอบคำถามง่ายๆยังไม่ถูกเลย แถมเข้าข่ายทำผิดหลายอีก บุคคลที่น่ากลัวอีกรูปแบบหนึ่งคือกระทำความผิดแล้วไม่รู้ตัวสำนึกว่ากระทำผิด รายได้เยอะคงปิดหูปิดตาปิดบังทำให้หน้ามืดตามัวเห็นกงจักเป็นดอกบัว แล้วยังมีการฟ้องคนที่เห็นต่างอีกอยากทำอะไรก็รีบทำนะ เพราะว่าเวรกรรมกำลังตามพวกท่านมาแล้ว และเรื่องนี้มีสองกลุ่มกลุ่มที่หนึ่งที่ปกป้องศาสนาคัดค้านการเผยแพร่อ้างตนเป็นเทพเป็นเจ้า กลุ่มที่สองวัดอ้างเผยแพร่ศาสนาทางที่ผิดผิด สรรพากรถ้าออกโรงทุกสิ่งน่าจะจบสามปีจัดคอร์สได้เสียภาษีหรือไม่ เราประชาชนชอบทนายอนันตชัยที่เดินหน้าเต็มที่ เป็นการทำบุญอย่างหนึ่งช่วยให้คนเห็นผิดกลับเป็นถูกไม่ให้คนเชื่อสิ่งผิดๆเอาให้ชัดกันไปเลยฝ่ายไหนแม่นกฎหมายที่สุด อย่าปล่อยให้สิ่งไม่ดีดำรงอยู่ในสังคมต้องช่วยกันป้องกัน จะได้รู้ว่าคนทั้งประเทศคิดอย่างไรไม่ใช่แค่ขบวนการ ทางนั้นจะฟ้องให้เหนื่อยทำไมท่านก็เชื่อมจิตให้เขารู้ๆไปเลย ว่ามันเป็นไปเป็นมายังไงจะได้เข้าใจตรงกันในเมื่อมั่นใจสักขนาดนี้ เชื่อมจิตพุทธเจ้าไม่เคยสอนไม่มีในศาสนาพุทธไปหัดเชื่อมทุเรียนให้เป็นก่อนนะ ผลประโยชน์ได้มากจึงไม่เกรงกลัวกฎหมายสังคมดีงามใช่หรือไม่ ทนายหลายคนที่มีชื่อเสียงและทั่วไปเห็นพ้องกันหมดว่าทำไม่ถูก ไม่ผิดที่รักนายไนท์เกินเหตุไม่ฟังความคิดผู้อื่นเลย ยกนายไนท์เป็นผู้วิเศษอย่าไปสนใจนายคนนี้อีก และอย่าเอามาโฆษณาตามสื่อคำสอนคนนี้ม้นเกินหลักสูตรพระพุทธศาสนา เอาจริงๆพี่หนุ่มไม่ได้ทำอะไรผิดเลยคนทั้งประเทศเขามองออกเขาเลยช่วยกันออกโรงแทน ได้โปรดเธอจัดการให้ร่วงคนทั้งประเทศรออยู่อย่าให้หากินหลอกลวงคน คงสบายเลยถ้าไปมาเลเซียไปพม่าไปต่างประเทศ หาเงินได้สบายๆควรตรวจสอบการเงินและยึดทรัพย์สินทั้งหมด มิจฉาทิฏฐิเห็นผิดเป็นถูกเป็นร้ายๆจริงต่อศาสนาพระอนาคามีจะไม่กลับมาเกิดอีก จะบรรลุเป็นพระอรหันต์ในพรหมโลกใครร่วมส่งเสริมยุยงสอนแบบผิดๆต้องเอาผิดให้หมด เงินและทรัพย์สินเอาพุทธศาสนาความเชื่อความศรัทธามาหากิน ทุกวงการจะต้องมีคนขวางโลกแบบนี้ เผยแผ่ได้ด้วยภูมิธรรมภูมิปัญญาใครมีก็สามารถเผยแผ่ได้ งั้นก็ลองเอาไปสอบธรรมะได้สิว่ามีขั้นไหน เราประชาชนทั้งประเทศแนะนำให้คนที่จ่ายเงินค่าคอร์สเชื่อมจิตแล้วไปแจ้งความฐาน ฉ้อโกงประชาชนและซ่องโจร เพราะร่วมกันวางแผนทำผิดตั้งแต่ห้าคนขึ้นไป หรือหากมีการจัดอบรมเชื่อมจิตก็ให้ไปสมัครและเสียเงินค่าคอร์ส หลังจากนั้นก็ถือว่าเป็นผู้เสียหายเพราะถูกหลอกลวงแล้วไปแจ้งความดำเนินคดีได้ ช่วยตรวจสอบเชิงลึกหน่อยน่าสงสัยทั้งๆที่รวยมีเงินมีทองที่บ้าน แต่เหตุใดถึงอุปโลกว่านายในตัวเองมาหลอกลวงสังคมได้ ผิดถูกสังคมตัดสินเองเพราะทุกคนมีสติอยู่แล้ว ถ้ามีปัญหาให้ศาลตัดสินจะได้เป็นบรรทัดฐานในอนาคต ตรงๆคงไม่มีใครสามารถเชื่อมจิตได้หรอกคนที่จะทำได้จริงๆคือผู้ที่บวชเป็นระยะยาวนานเป็นพระอรหันต์ ส่วนที่นายได้ทำแค่สร้างกระแสตนเป็นเชื่อมจิตดูคงหนังมากไป และใครจะไหว้และเชื่อไปเถอะเพราะนายได้เกิดมาเป็นผู้พิเศษ ขนาดต้นไม้ก้อนหินปลีกล้วยก็บูชามาเลยจะไหว้นายนายอีกคนจะเป็นไรไป ผลประโยชน์ไม่เข้าใครออกใครหรอกการหากินสมัยนี้หลอกกันหลายวิธี ที่เห็นออกข่าวหลอกคนไทยเอาไปเป็นหมื่นล้านก็มี ใครจะศรัทธาใครตามใจชอบประเทศนี้มีหลายรูปแบบ สงสัยเลยว่าทำไมถึงปล่อยให้ทำแบบนี้คำตอบเดียวเลยเงินใช่หรือไม่ ในเมื่อมีคนมาหลงเชื่อแล้วจะหยุดทำไมทำโดนเอาผิดได้เต็มประตู พอจะเอาผิดอะไรได้ก็ปล่อยให้ทำไปให้ท้ายนายได้เต็มที่ ก่อนที่จะมีนายในคุณประกอบอาชีพอะไรมีทรัพย์สินเท่าไหร่ และเทียบกับตอนนี้มีทรัพย์สินเท่าไหร่ใครที่เมื่อก่อนเคยอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงคงจะรู้ดี อ้างตัวว่าเก่งเป็นผู้วิเศษทำไมไม่ปล่อยให้ทำเองพูดเอง เห็นทุกครั้งจะมีคนคอยกระซิบบอกขนาบข้างอยู่ตลอดทุกเลยนะ คนไทยเราต้องศึกษาพระธรรมวินัยโดยเฉพาะเรื่องศาสนา เพื่อที่จะได้ไม่ให้ใครมาจูงจมูกได้ ขึ้นหลังเสือแล้วลงไม่ได้ไม่งั้นโดนเสือกัดหรือหกล้มเอง เราประชาชนเอาใจช่วยทนายอนันตชัยที่กำลังจะทำในสิ่งที่ถูกต้อง